นายพนมสรศิลป์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเปิดเผยว่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานสถาปนาเลื่อนตั้งสมณศักดิ์เนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า รูป ดังนี้ หนึ่ง พระพรหมคุณาภรณ์ วัดญาณเวศกวัน จังหวัดนครปฐมเป็น สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ สอง พระธรรมวราจารย์ วัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานครเป็น พระสุธรรมาธิบดี สาม พระธรรมสุธี วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ กรุงเทพมหานครเป็น พระธรรมปัญญาบดี สี่ พระธรรมมังคลาจารย์ วัดพระธาตุศรีจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่เป็น พระพรหมมงคลวิปัสสนา ห้า พระเทพวิสุทธิกวี วัดราชาธิวาส กรุงเทพมหานครเป็น พระธรรมกิติเมธี หก พระเทพปริยัติมุนี วัดทองนพคุณ กรุงเทพมหานครเป็นพระธรรมเจดีย์ เจ็ด พระเทพมุนี วัดไตรมิตรวิทยาราม กรุงเทพมหานครเป็นพระธรรมคุณาภรณ์ แปด พระเทพวิริยาภรณ์ วัดหัวลำโพง กรุงเทพมหานครเป็นพระธรรมสุธี เก้า พระเทพสิทธิญาณรังสี วัดโสธรวราราม จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นพระธรรมมังคลาจารย์วิปัสสนา สิบ พระเทพพุทธิมงคล วัดพุทธาราม ราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์ เป็นพระธรรมพุทธิวงศ์ สิบเอ็ด พระเทพโพธิวิเทศ วัดไทยพุทธคยา สาธารณรัฐอินเดียเป็นพระธรรมโพธิวงศ์ สิบสอง พระราชสารโมลี วัดนาควัชรโสพล จังหวัดกำแพงเพชรเป็นพระเทพวัชราภรณ์ สิบสาม พระราชวินัยเวที วัดโบสถ์ จังหวัดสิงห์บุรี เป็นพระเทพสารเวที สิบสี่ พระราชสุวรรณมุนี วัดมหาธาตุ จังหวัดเพชรบุรี เป็นพระเทพสุวรรณโมลี สิบห้า พระราชวิจิตรปฏิภาณ วัดสุทัศน์เทพวราราม กรุงเทพมหานคร เป็นพระเทพปฏิภาณวาที สิบหก พระราชพุทธิมุนี วัดศรีสะเกษ จังหวัดหนองคาย เป็นพระเทพกิติมุนี สิบเจ็ด พระราชวินัยสุนทร วัดนิเวศธรรมประวัติ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นพระเทพยานไตรโลกาจารย์ สิบแปด พระราชปริยัติกวี วัดกลาง จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นพระเทพปริยัติยาจารย์ สิบเก้า พระราชภาวนาพินิจ วัดพุทธบูชา กรุงเทพมหานคร เป็นพระเทพมงคลยานวิปัสสนา ยี่สิบ พระราชปัญญาเวที วัดตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์ เป็นพระเทพปัญญาภรณ์ ยี่สิบเอ็ด พระราชสุตาภรณ์ วัดปากน้ำ ภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร เป็นพระเทพมุนี ยี่สิบสอง พระราชวิสุทธิดิโลก วัดสามพระยา กรุงเทพมหานครเป็นพระเทพวิสุทธิดิโลก ยี่สิบสาม พระราชสุมนมุนี วัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานครเป็นพระเทพวิสุทธิกวี ยี่สิบสี่ พระราชวรเวที วัดราชคฤห์ กรุงเทพมหานครเป็นพระเทพวิสุทธิโสพล ยี่สิบห้า พระราชปฏิภาณโกศล วัดเขมาภิรตาราม จังหวัดนนทบุรีเป็นพระเทพเมธากรกวี ยี่สิบหก พระราชปริยัติมุนี วัดคูหาสวรรค์ จังหวัดพัทลุงเป็นพระเทพวิริยาภรณ์ ยี่สิบเจ็ด พระราชสุวรรณเวที วัดต้นสน จังหวัดอ่างทองเป็นพระเทพสุวรรณมุนี ยี่สิบแปด พระราชโมลี วัดหงส์รัตนาราม กรุงเทพมหานครเป็นพระเทพปริยัติมุนี ยี่สิบเก้า พระราชบัณฑิต วัดเฉลิมกาญจนาภิเษก จังหวัดอ่างทองเป็นพระเทพบัณฑิต สามสิบ พระราชภาวนาวิมล วัดพุทธประทีป สหราชอาณาจักร เป็นพระเทพภาวนามงคลวิปัสสนา สามสิบเอ็ด พระราชสารมุนี วัดวิชิตาราม สหรัฐอเมริกาเป็นพระเทพสารมุนี สามสิบสอง พระมงคลภานกาจารย์ วัดราชประดิษฐ์ กรุงเทพมหานครเป็นพระราชมงคลยาน สามสิบสาม พระวิเชียรธรรมคุณาทาน วัดพระเชตุพน กรุงเทพมหานครเป็นพระราชคุณาทาน สามสิบสี่ พระโพธิธรรมธาดา วัดท่าโพ จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นพระราชญาณมุนีวิ สามสิบห้า พระประสานสารคุณ วัดทุ่งโพ จังหวัดบุรีรัมย์เป็นพระราชพิสารสุธี สามสิบหก พระมงคลวัด วัดปูนเกิด จังหวัดพะเยา เป็นพระราชมงคลวิสุทธิ์ สามสิบเจ็ด พระอุทัยธรรมานุวัตร วัดหนองขุนชาติ จังหวัดอุทัยธานี เป็นพระราชอุทัยโสพล สามสิบแปด พระวิจิตรธรรมนิเทศ วัดราชบูรณะ จังหวัดชุมพร เป็นพระราชวิจิตรปฏิภาณ สามสิบเก้า พระโสพลธรรมเมธี วัดสุวรรณคีรี กรุงเทพมหานคร เป็นพระราชสุวรรณเวที สี่สิบ พระสุเมธมุนี วัดปรมัยยิกาวาส จังหวัดนนทบุรี เป็นพระราชยานมงคล สี่สิบเอ็ด พระศรีวิสุทธาภรณ์ วัดบรมนิวาส กรุงเทพมหานคร เป็นพระราชสุมนมุนี สี่สิบสอง พระสุธีธรรมนาถ วัดยานาวา กรุงเทพมหานคร เป็นพระราชวชิโรดม สี่สิบสาม พระปริยัติวโรปการ วัดชัยพฤกษมาลา กรุงเทพมหานคร เป็นพระราชสุตาภรณ์ สี่สิบสี่ พระอัฐกิจโกศล วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก กรุงเทพมหานคร เป็นพระราชวินัยสุนทร สี่สิบห้า พระปริยัติโมลี วัดสารนาถธรรมาราม จังหวัดระยอง เป็นพระราชปริยัติโมลี สี่สิบหก พระประภัสสรมุนี วัดท่าสะอาด จังหวัดบึงกาฬ เป็นพระราชวินัยโสพล สี่สิบเจ็ด พระศรีวิสุทธินายก วัดสนามพราหมณ์ จังหวัดเพชรบุรี เป็นพระราชเมธากรกวี สี่สิบแปด พระสุนทรกิจจาภิวัฒน์ วัดคลองเตยใน กรุงเทพมหานคร เป็นพระราชสิทธิสุนทร สี่สิบเก้า พระศรีรัตนมงคล วัดโคกสมานคุณ จังหวัดสงขลา เป็นพระราชวรเวที ห้าสิบ พระวิมลญาณมุนี วัดท่าตอน จังหวัดเชียงใหม่ เป็นพระราชปัญญาเวที ห้าสิบเอ็ด พระโสพลวราภรณ์ วัดวรนาถบรรพต จังหวัดนครสวรรค์ เป็นพระราชรัตนเวที ห้าสิบสอง พระไพโรจน์ธรรมาภรณ์ วัดศรีบุญเรือง จังหวัดเลย เป็นพระราชปรีชามุนี ห้าสิบสาม พระศรีศาสนโมลี วัดโค้งสนามเป้า จังหวัดจันทบุรี เป็นพระราชธรรมเมธี ห้าสิบสี่ พระวิสิทธิพัฒนวิธาน วัดมหาธาตุวชิรมงคล จังหวัดกระบี่ เป็นพระราชวชิรากร ห้าสิบห้า พระสิทธิญาณมุนี วัดคูหาสวรรค์ กรุงเทพมหานคร เป็นพระราชสิทธิวรคุณ ห้าสิบหก พระมงคลบัณฑิต วัดทัศนารุณ สุนทริการาม กรุงเทพมหานคร เป็นพระราชศีลาจารย์ ห้าสิบเจ็ด พระเมธาวชิรธาดา วัดศรีสะแก้ว จังหวัดหนองบัวลำพู เป็นพระราชวชิรธาดา ห้าสิบแปด พระรัตนากรวิสุทธิ์ วัดกลาง จังหวัดศรีสะเกษ เป็นพระราชปริยัติยาธร ห้าสิบเก้า พระสิทธิพัฒโนดม วัดตูม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นพระราชสิทธิโสพล หกสิบ พระโสพลปริยัติยาภรณ์ วัดพรหมสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ เป็นพระราชสุตาลังการ หกสิบเอ็ด พระทีฆทัศสีมุนีวงศ์ วัดท่าหลวง จังหวัดพิจิตร เป็นพระราชสิทธิเวที หกสิบสอง พระภาวนากิจวิมล วัดจันทาราม จังหวัดอุทัยธานี เป็นพระราชภาวนาโกศลวิปัสสนา หกสิบสาม พระอุดมธีรคุณ วัดราชบพิตร กรุงเทพมหานคร เป็นพระราชปฏิภาณโกศล หกสิบสี่ พระวิชัยธรรมคณี วัดเซกาเจติยาราม จังหวัดบึงกาฬ เป็นพระราชภาวนาโสพลวิปัสสนา หกสิบห้า พระสุธีวรยาน วัดมหาพฤทธาราม กรุงเทพมหานคร เป็นพระราชปวราจารย์ หกสิบหก พระสุธีธรรมานุวัตร วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม กรุงเทพมหานคร เป็นพระราชปริยัติมุนี หกสิบเจ็ด พระศรีคัมภีรยาน วัดปากน้ำภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร เป็นพระราชปริยัติกวี หกสิบแปด พระสุธีญาณวิเทศ วัดไทยธรรมาราม ราชอาณาจักรเบลเยียม เป็นพระราชวิสุทธิวิเทศ หกสิบเก้า พระวิสุทธิศีลคุณ วัดวิสุทธิประดิษฐาราม มาเลเซีย เป็นพระราชมงคลศีลคุณ เจ็ดสิบ พระวิเทศธรรมมงคล วัดมงคลเทพมุนี สหรัฐอเมริกา เป็นพระราชมงคลวิเทศ เจ็ดสิบเอ็ด พระปัญญาพุทธิวิเทศ วัดมหาธาตุ สหราชอาณาจักร เป็นพระราชวิเทศปัญญาคุณ เจ็ดสิบสอง พระวิเทศธรรมยาน วัดพุทธรังสี ออสเตรเลีย เป็นพระราชธรรมยาน เจ็ดสิบสาม พระครูญาณวิรัต ประเสริฐเปรียญธรรมสี่ประโยค วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามกรุงเทพมหานครเป็นพระสมุหวรคณิสรสิทธิการ เจ็ดสิบสี่ พระครูอนุสิทธิ์ธรรมสารอนันต์เปรียญธรรมสี่ประโยค วัดพระธาตุดอยกองมูจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นพระสุมนศาสนกิจ เจ็ดสิบห้า พระครูวิสุทธิธรรมวัฒน์ วัดราชสัทธากยาราม จังหวัดสมุทรสาครเป็นพระรามันมุนี เจ็ดสิบหก พระครูสุพจน์ วรคุณ วัดห้วงพัฒนา จังหวัดตราดเป็นพระวิมลเมธาจารย์ เจ็ดสิบเจ็ด พระครูวินัยสารโสพล วัดราชนิยม จังหวัดนนทบุรีเป็นพระวินัยโสพล เจ็ดสิบแปด พระครูไพบูลย์พัฒนาธรไพบูลย์วัดพิสารรัญญาวาส จังหวัดหนองบัวลำพูเป็นพระวุฒิสารโสพล เจ็ดสิบเก้า พระครูปิยธนาธรพิษณุ วัดอมรินทราราม จังหวัดราชบุรีเป็นพระปิยทัศสี แปดสิบ พระมหาปราโมทเปรียญธรรมเก้าประโยค วัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม จังหวัดราชบุรีเป็นพระปิฎกโกศล แปดสิบเอ็ด พระมหาสุมินทร์เปรียญธรรมเก้าประโยค วัดห้วยหินฝน จังหวัดชัยภูมิ เป็นพระศรีสัจจายานมุนี แปดสิบสอง พระมหาวิโรจน์เปรียญธรรมเจ็ดประโยค วัดสว่างอารมณ์ จังหวัดกำแพงเพชร เป็นพระสุธีวัชโรดม แปดสิบสาม พระมหาบัณฑิตเปรียญธรรมเจ็ดประโยค วัดห้วยป้อมใน จังหวัดสงขลา เป็นพระโสพลวราภรณ์ แปดสิบสี่ พระครูปริยัติการโกวิท สุรเทพเปรียญธรรมห้าประโยค วัดใต้โพค้ำ จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นพระพุทธิสารคุณ แปดสิบห้า พระครูสิริปริยัติโสภิต บุญเรืองเปรียญธรรมห้าประโยค วัดสว่างวารี จังหวัดมหาสารคาม เป็นพระสารคามมุนี แปดสิบหก พระครูสิริรัตโนภาสวินัยเปรียญธรรมห้าประโยค วัดพระธาตุเชิงชุม จังหวัดสกลนคร เป็นพระสิริพัฒนาภรณ์ แปดสิบเจ็ด พระครูปริยัติคุณาไสยรันเปรียญธรรมสี่ประโยค วัดประดู่พัฒนาราม จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นพระสิริคณาจารย์ แปดสิบแปด พระครูปริยัติธรรมโสพลถาวรเปรียญธรรมสี่ประโยค วัดบ้านยางเครือ จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นพระโสพลปริยัติยาภรณ์ แปดสิบเก้า พระครูอนุรักษ์บุรานันท์บุญชื่น วัดลี จังหวัดพะเยา เป็นพระวิมลญาณมุนี เก้าสิบ พระครูพิสารจริยคุณ สุรินทร์ วัดบึงนาราง จังหวัดพิจิตร เป็นพระพิสารสาธุกิจ เก้าสิบเอ็ด พระครูอนุกูลวชิรกิจอำนวย วัดพระรูป จังหวัดเพชรบุรี เป็นพระพิพัฒน์พัชโรดม เก้าสิบสอง พระครูพิมลธรรมนิเทศมณีรัตน์ วัดทุ่ง จังหวัดสกลนคร เป็นพระรัตนากรวิสุทธิ์ เก้าสิบสาม พระมหาถาวร ปริยญธรรมเก้าประโยค วัดมหาธาตุ จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นพระสุธีวชิราภรณ์ เก้าสิบสี่ พระมหาภูริพัฒน์ ปริยญธรรมเก้าประโยค วัดเขาต่อ จังหวัดกระบี่ เป็นพระเมธีธรรมากร เก้าสิบห้า พระมหาวีระเปรียญธรรมแปดประโยควัดนางในธรรมิการาม จังหวัดอ่างทองเป็นพระโสพลปริยัติเมธี เก้าสิบหก พระครูประหลัดสุวัฒนพรหมวุฒิคุณปราโมทเปรียญธรรมเจ็ดประโยควัดบ้านถ้ำจังหวัดกาญจนบุรีเป็นพระสุธีธรรมนาถ เก้าสิบเจ็ด พระมหาสมวงศ์เปรียญธรรมเจ็ดประโยควัดชัยภูมิวนารามจังหวัดชัยภูมิเป็นพระปริยัติกิจวิธาน แปดสิบเก้า พระมหาพีเปรียญธรรมเจ็ดประโยควัดเขาดีสลักจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นพระรัตนเวที เก้าสิบเก้า พระมหาบุญพรหมเปรียญธรรมเจ็ดประโยควัดโนนพระแก้วจังหวัดหนองคายเป็นพระเมธีปริยัติธาดาหนึ่งร้อย พระมหาสมพลเปรียญธรรมเจ็ดประโยควัดเมืองยะลาจังหวัดยะลาเป็นพระสิริปัญญาคุณ หนึ่งร้อยหนึ่ง พระมหาทองใสวัดราชวรินทร์กรุงเทพมหานครเป็นพระสิทธิศีลการ หนึ่งร้อยสอง พระครูสิริวัฒนวิสุทธิ์สมชายเปรียญธรรมหกประโยควัดสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นพระปริยัติวรคุณหนึ่งร้อยสาม พระครูวัชรสิทธิคุณสุพิสิทธิ์เปรียญธรรมห้าประโยควัดป่าศรีสำราญจังหวัดศรีสะเกษเป็นพระวินัยเมธีหนึ่งร้อยสี่ พระครูบวรคณานุสรณ์วัดสุจินดาเมืองจังหวัดนครราชสีมา เป็นพระอุดมธีรคุณ หนึ่งร้อยห้า พระครูสุนทรศาสนคุณสมบูรณ์เปรียญธรรมสี่ประโยควัดสามัคคีพดุงพันธ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นพระวิสุทธิคณาภรณ์หนึ่งร้อยหก พระครูสิริรัตนวราภรณ์พิษณุเปรียญธรรมสี่ประโยควัดแจ้งจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นพระสิริรัตนาภรณ์หนึ่งร้อยเจ็ด พระครูญาณรัตนากรสงวนเปรียญธรรมสามประโยควัดป่าทรงธรรมจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นพระญาณวิลาส หนึ่งร้อยแปด พระครูปิยคุณวัดสะอาดวัดดอนมูลจังหวัดตากเป็นพระสุนทรสมาจารย์หนึ่งร้อยเก้า พระครูวิพัฒน์ธรรมคุณบุญ วัดจระเข้หินจังหวัดนครราชสีมาเป็นพระสุขุมธรรมวาที หนึ่งร้อยสิบ พระครูเกษมธรรมาลังการอุดรวัดหมอนไม้จังหวัดพิจิตรเป็นพระสิทธิญาณมุนีหนึ่งร้อยสิบเอ็ด พระครูประพัฒน์ธรรมทินทินวัดพุน้อยจังหวัดลพบุรีเป็นพระโสพลพัฒนคุณหนึ่งร้อยสิบสอง พระครูศรีปริยัติคุณดำเนินเปรียญธรรมหกประโยควัดนาคกลางกรุงเทพมหานครเป็นพระปริยัติวโรปการ หนึ่งร้อยสิบสาม พระครูพิสารจริยาภิรมย์สุรศักดิ์เปรียญธรรมห้าประโยควัดประดู่จังหวัดสมุทรสงครามเป็นพระภาวนาวิสุทธิโสพล หนึ่งร้อยสิบสี่ พระครูศรีธรรมานิเทศจำนันเปรียญธรรมสี่ประโยควัดชุมพรรังสรรค์จังหวัดชุมพรเป็นพระมงคลวราจารย์ หนึ่งร้อยสิบห้า พระมหามานิตเปรียญธรรมเก้าประโยค วัดพิชยญาติการาม กรุงเทพมหานครเป็นพระศรีคัมภีรญาณ หนึ่งร้อยสิบหก พระมหาปรีชาเปรียญธรรมเก้าประโยค วัดสร้อยทอง กรุงเทพมหานครเป็นพระศรีปริยสุธี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด พระมหาสุทธิพัฒน์เปรียญธรรมเก้าประโยค วัดเทวราชกุญชร กรุงเทพมหานครเป็นพระศรีศาสนโมลี หนึ่งร้อยสิบแปด พระมหาวีรพัฒน์เปรียญธรรมเก้าประโยค วัดชัยชนะสงคราม กรุงเทพมหานครเป็นพระศรีรัตนวิมล หนึ่งร้อยสิบเก้า พระครูปลัดสุวัฒนวิมลคุณสมดีเปรียญธรรมเจ็ดประโยค วัดปทุมคงคากรุงเทพมหานครเป็นพระวิมลวัฒนคุณ หนึ่งร้อยยี่สิบ พระมหามนัสเปรียญธรรมเจ็ดประโยค วัดบัวขวัญ จังหวัดนนทบุรีเป็นพระปริยัติคุณาภรณ์ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด พระครูปลัดสุวัฒนพรหมวิหารคุณ อุดมเปรียญธรรมห้าประโยค วัดกระพังสุรินทร์จังหวัดตรังเป็นพระสิริวิชาธร หนึ่งร้อยยี่สิบสอง พระครูศรีชยาพิพัฒน์เสวยเปรียญธรรมหกประโยค วัดอรุณราชวรารามกรุงเทพมหานครเป็นพระสุนทรกิจโกศล หนึ่งร้อยยี่สิบสาม พระครูสิริธนากรประสิทธิ์เปรียญธรรมห้าประโยค วัดชนะสงครามกรุงเทพมหานครเป็นพระโสพลธีรคุณ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ พระครูสิริปัญญาวิบูลย์ปัญญาเปรียญธรรมห้าประโยค วัดนิมานรดี กรุงเทพมหานครเป็นพระปริยัติวรานุกูล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า พระครูสถิตศิรวัฒน์สุชีพเปรียญธรรมสี่ประโยค วัดบุพารามกรุงเทพมหานครเป็นพระกิตติวิมลเมธี หนึ่งร้อยยี่สิบหก พระครูสุทธิปริยัติยาธรสมชายเปรียญธรรมสามประโยค วัดประยุรวงศาวาสกรุงเทพมหานครเป็นพระวิมลปัญญาภรณ์ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด พระครูประหลัดสัมพิพัฒนญาณาจารย์ สิงห์ณรงค์เปรียญธรรมสามประโยค วัดเทพสุรินทราวาสกรุงเทพมหานครเป็นพระอดุลธรรมสุธี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด พระครูวิธานอมรกิจวิชัย วัดอมรินทราวาส กรุงเทพมหานครเป็นพระสุนทรกิจจาภิวัฒน์ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า พระมหาลำพวนเปรียญธรรมเจ็ดประโยค วัดบึงลาดสวาย จังหวัดนครปฐมเป็นพระสุเมธมุนี หนึ่งร้อยสามสิบ พระครูสุตวัฒนกิจสุวิทย์เปรียญธรรมสามประโยค วัดภาวนาพิรตารามกรุงเทพมหานครเป็นพระภาวนาวรคุณ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด พระครูสังฆราชเฉลิม วัดพระยาติการาม จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นพระโบราณคณิสร หนึ่งร้อยสามสิบสอง พระครูวรวรรณาภรณ์อินคำ วัดชัยสถาน จังหวัดเชียงใหม่เป็นพระมงคลสิริ หนึ่งร้อยสามสิบสาม พระครูบวรพัฒนโกศลประชุมวัดหัวคูจังหวัดสมุทรปราการเป็นพระปริยัติวงศาจารย์ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ พระครูโชติวัฒน์วิมลสมัย วัดคลองตาลอง จังหวัดนครราชสีมาเป็นพระภาวนาพัฒนานุสิทธิ์ หนึ่งร้อยสามสิบห้า พระครูภาวนาวีรคุณองค์อาจ วัดวีรโชติมาราม จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นพระภาวนาประชานุกูล หนึ่งร้อยสามสิบหก พระครูประหลัดสุวัฒนสุตคุณโสพล วัดพระยาสุเรน กรุงเทพมหานครเป็นพระสิทธิสิงหเสนี หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด พระครูประหลัดสุวัฒนดิลกคุณอุเทน วัดท่าไม้ จังหวัดสมุทรสาครเป็นพระญาณวิกรม หนึ่งร้อยสามสิบแปด พระครูประหลัดอริยชาติ วัดแสงแก้วโพธิญาณ จังหวัดเชียงราย เป็นพระภาวนารัตนญาณ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า พระมหาสุทัศน์เปรียญธรรมเก้าประโยควัดดาวดึงสาราม กรุงเทพมหานครเป็นพระศรีศาสนบัณฑิต หนึ่งร้อยสี่สิบ พระมหาโชเปรียญธรรมเจ็ดประโยควัดศรีสุดาราม กรุงเทพมหานครเป็นพระสุธีวีระบัณฑิต หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด พระมหาสุทิศเปรียญธรรมเจ็ดประโยควัดสุทธิวราราม กรุงเทพมหานครเป็นพระสุธีรัตนบัณฑิต หนึ่งร้อยสี่สิบสอง พระครูสุวัฒธิธรรมรัตน์พงศวัสดิ์วัดสามัคคีธรรม จังหวัดพังงาเป็นพระภาวนาธรรมาภิราม หนึ่งร้อยสี่สิบสาม พระครูภาวนาวิรัตสุพรรณวัดร่ำเปิง จังหวัดเชียงใหม่เป็นพระภาวนาธรรมาภิรัตน์ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ พระครูภาวนาธรรมาภินันท์บุญทันวัดนาหลวง จังหวัดอุดรธานีเป็นพระภาวนาธรรมาภินันท์ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า พระครูประหลัดสุวัฒนมงคลวรคุณสมรัก วัดสุทธาวาส จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นพระภาวนาธรรมาภิรักษ์ หนึ่งร้อยสี่สิบหก พระครูสิริกิตยานวิเทศ วัดไทยลอสแอนเจลิส สหรัฐอเมริกาเป็นพระวิเทศกิตติคุณ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด พระครูสิริอัฐวิเทศถนัดเปรียญธรรมห้าประโยค วัดป่าธรรมรัฐสหรัฐอเมริกา เป็นพระวิเทศรัตนาภรณ์ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด พระครูรัชมงคลวิเทศสุขุมเปรียญธรรมสี่ประโยค วัดสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์สหรัฐอเมริกาเป็นพระมุนีวิเทศ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า พระครูโสภิตธรรมรังสีบุญส่งเปรียญธรรมสี่ประโยควัดธรรมกิติวงศ์สาธารณรัฐเช็กเป็นพระกิติวงศ์วิเทศ หนึ่งร้อยห้าสิบ พระครูวิเทศสุตคุณปรีชาเปรียญธรรมสามประโยควัดมงคลรัตนารามสหรัฐอเมริกาเป็นพระมงคลรัตนวิเทศ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด พระครูสิทธิธรรมวิเทศฤทธิ์เปรียญธรรมสามประโยควัดอตมยตารามสหรัฐอเมริกาเป็นพระวิเทศสิทธิธรรมาภรณ์ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง พระครูวิมลศาสนวิเทศสุนทรเปรียญธรรมสามประโยควัดพุทธโสธรวิเทศสหรัฐอเมริกาเป็นพระวิมลพุทธิวิเทศ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม พระครูสุตตพุทธิทัศน์บุญทินเปรียญธรรมสามประโยควัดพุทธารามราชอาณาจักรสวีเดนเป็นพระวิเทศปุญญาภรณ์ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ พระครูพุทธิธรรมประกาศสุนารดี วัดบุโรพุทโธสาธารณรัฐอินโดนีเซียเป็นพระวิเทศธรรมยาน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า พระครูปลัดอัฏฐจริยานุกิจสมาน วัดพุทธนิมิตสหรัฐอเมริกาเป็นพระสิริวัฒนวิเทศ หนึ่งร้อยห้าสิบหก พระครูไพบูลย์พัชรสุนทรธนมงคล วัดพระพุทธบาทศรีเทพเพชรบูรณ์ มาเลเซียเป็นพระภาวนามังคลาจารย์ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด พระสุทธานันทะ วัดธรรมราชิกพุทธมหาวิหารบังคลาเทศ เป็นพระวิสุทธิวงศ์ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด พระฟาบตอง วัดอภินสุยตารามเวียดนามเป็นพระสุธรรมวงศ์ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า พระแดนยิว วัดพุทธโพธิวัน ออสเตรเลียเป็นพระโสพลภาวนานิเทศ